สวัสดี <coughs> น้องๆหลาน และก็เพื่อนๆ ที่ รักงานศิลปะ เรือเรื่อง เรือโดยเฉพาะ ก็ ตอนที่34มันเยอะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ชอบไม่เยอะเพราะว่ามันใช้เวลา อธิบาย กันแค่ช็อตละแค่9นาที9นาทีครึ่งเต็มที่ นะเอา34แล้วตอนนี้ตอนที่34ก็ต่อมาจากคราวที่แล้วแหละ นะ คราวที่แล้วว่า การตั้งกงการตั้ง คอก การตั้งคอกนะ โอเคนี่ทีนี้การตั้งคอกก็คืออย่างนี้ไปคราวที่แล้วเรามาถึงตรงจุดตรงนี้แล้ว นี่ นะ <coughs> ก็อธิบายให้น้องฟังว่า เพื่อนๆฟังว่าตรงเนี้ยคือจุดตรงนี้ที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยคือ หมายถึงเราจะ สร้างบรรทัดฐาน ของกงเรือที่เราว่าจะทำยังไงทีนี้ เราต้องวาดภายในมาก่อน วาดภายในเดี๋ยวจะอธิบายข้างนอกให้ฟังอ้าวทีนี้ ตรงนี้ก็จะมาเอาไอ้ตรงนี้ขึ้นมาก่อน อ้าว นี้ขึ้นมาก่อน ครับ มา ทีนี้มันก็จะบัง เส้นขอบและขอบแดงเนี่ย เห็นไหมมันคือขอบแดง ทีนี้เราก็จะรู้ว่าไอ้ขอบแดงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในลักษณะไหนเราก็รู้แล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้มันเป็น เรื่องมันราวเลยว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน นะ ขอบของเส้น เอาเหมือนเดิมละ นี่คือขอบบน นะ ขอบบนนี่เราก็จะมาเอาไอ้ตัวล่างแต่ละแผ่น แต่ละอันแต่ละอันเนี่ยขึ้นไป เอาไว้นี่ก่อนต้นหนึ่ง นะ ต้นหนึ่ง ต้นท้ายต้นหนึ่ง นะ ต้นหนึ่งเรือบัง นะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมจะต้อง เอาเสามาให้ดู อ้าวไม่ดูได้ไงแล้วจะได้รู้ได้ไงว่าไอ้ตัว curve ตัวที่เราจะตั้งหาไอ้ความสูงความ แต่ละช็อตของมันอ่ะมันอยู่ตรงไหน เห็นไหม นะ นี่ นาทีที่4นะ ทีที่5สงสัย แค่ตั้งเสาเสร็จนึงมันจะหมดแล้วเวลา ฮะ 5 นาที 5 นาทีละ อ้าว แสดงว่าเราตั้งกระทู้เสร็จแล้ว ตั้งกระทู้หมดแล้ว อ้าว ทีนี้เราจะมา คุยเรื่องว่าเส้นยก หน้าเส้นยก เพื่ออะไรไปยกปีกไง ปีก อันนี้อธิบายตรงนี้นี่ ปีกก็คือตรงนี้ นี่ เส้นยกตรงนี้ นี่เรามองด้านตัดเห็นไหมเส้นยก เมื่อเส้นยกแล้วปั๊บ เราก็จะต้องมาดูว่าไอ้เส้นยกตรงเนี้ยมันขึ้นมาในลักษณะไหน เนี่ยมันจะขึ้นมาในลักษณะไหนเนี่ย ปั๊บ เห็นไหม นี่ เอาเส้นเล็กๆหน่อย ปึ๊บ อ้าว มองเอาเส้นใหญ่ไม่ได้มองเห็นไหมนะโอเค เห็นไหมเนี่ย ไอ้เส้นตรงเนี้ย แสดงว่า ลบซะ ลบจุดซะจุดที่มันเกินอ่ะเอามาเนี่ยตรงนี้ปั๊บ ให้เห็นนี่ก่อน เห็นไหมล่ะ เห็นว่าไอ้จุดตรงสันยาวเนี่ยไอ้เนี่ยตรงเนี้ยจุดเนี้ยปั๊บเนี่ยมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยจุดตรงนี้แหละ ที่มันจะสูงกว่า ตัวหลักของความเป็นจริงตรงนี้ เห็นไหม หลักข้างในไม่ใช่หลักความจริงส่วนตัวข้างในเนี่ยมันข้างในเนี่ย มันแค่นี้ใช่ไหม ดีว่าเดี๋ยว ดูภาพชัดๆ นะ เล็กหน่อย เห็นไหมนะของจริงอะมันก็มาอย่างนี้ เห็นไหมนี่ เนี่ยแรงมันห่างจุดเนี้ย มันห่างจุดเนี้ยต้องเท่าไหร่นะถ้าจริงๆก็คือ10 เซนนะ10 เซนนะ10%นะ12 เซน13 เซนอะไรตัวเนี้ยเนี่ยนะเห็นไหม นี่แหละหลักความจริงแล้วก็เราก็จะไปมองด้านหน้านะ เราก็จะมองด้านหน้าว่า ไอ้ด้านข้าง ไอ้ด้านตัดไงที่เรามองเห็นนั่นก็คือด้านตัด นะด้านตัด หรือว่าเราไปมองเห็นด้านข้างเนี่ยปุ๊บเห็นไหมเห็นไหม มันก็ต้องเอา เดี๋ยวตัวกลางเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน เราเอาตัวเลขเข้ามาก่อน เอาตัวเลขเข้ามาก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ 9 นาที แล้วตัวเลขเข้ามาก่อน เยอะไป 1 2 3 29แล้ว 4 3 8 3 9พอละพอจบก่อน